เอาละโอเคได้ฮีโร่
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นตัวเนี้ย
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอานายอยู่ในรายการสุ่มแชทโลกนะครับผมโดยที่
ได้นิดหน่อยเล่นไม่เป็นเลืออย่าแพ้เล่นไปเถอะ
ผมผมเล่นไม่เก่ง
ตอนนี้เราก็เล่น Florentino นะ หยิบมาสวนอารัมด้วย
เล่นไม่เก่งออกจากทีมเดี๋ยวนี้
<laughs> ท้าทายอำนาจมืดนะผมอุ้ยใจเย็น
เล่นไม่เก่งออกเกมไปเลยแหละ
เออ
แก๊กเล่นตาแรกไหมนะแก๊กอะ
<laughs> แล้วดูโชว์วิลเลจสวนแบบ <laughs>
แก๊กเล่นเกมแรกไหมนะ
เล่นไม่เก่งครับ เอ้าผมไม่ได้เดี๋ยวดอกกดก่อน
อ้าว
อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่เล่นฟอร์เรนมาแล้ว ยี่สิบ กว่าเกมนะครับผม
ขอตึงๆได้ปะ
ก็ค่อนข้าง เอ้ยได้ได้สิหมายถึงทีมนู้นทีมเราอะ
ขอตึงๆได้ปะฟาเลนอ่ะ
<laughs> เฮ้ย ได้สิครับ พูดมาอย่างนี้
อยู่อยู่ด้วยกันไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเค งั้นไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผม ผมแนะนำที่นี่เลย มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับผม และที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ไอ ดี การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า สี่ ปี โปรโมชั่น สองร้อยแปดสิบ บาทได้ถึง สี่ร้อยสี่ คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
บอ
ไปลุยกันเลยดีกว่า ในเกมนี้เราก็ชนเลนกับทางด้านของยีน่านะครับผม
หวงไง
เขาไม่ได้ออกดาบนะ แสดงว่าเขาไม่น่าจะรีบเล่นเราหรือเปล่า เกมนี้เลือกเป็นรองเท้ากริดเกฟน่าจะดีนะ หรือว่าโซนิกบูทดีกว่านะ
ไม่กูจะดึง
อ้าวเขาเปลี่ยนเป็นดาบวะ
ตึง
ผมว่าโซนิกบูทน่าจะดีกว่านะ
ขอร้อง
แค่ไม่โดนยีน่าเตะก็น่าจะโอเคละ
ขอได้ไหม
ตอนนี้แล้วจะเขาอวยเราได้หรือเปล่านะเนี่ย
เฮีย
มาละ จึ๊บ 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 โอเค โอ้ ใจเย็นนะยังไม่สองเลยอะ ยังเติมไม่ได้นะเพื่อน ใจเย็นยีน่าใจเย็น ใจเย็น เองก็รีบเกิน ไหน รีบนักเหรอ รีบนักเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย
อยู่ในป่าบิวมาเลย
เอ้า เอาโถเฮ้ย นิ้วเบี้ยว เฮ้ย เขาขำเราเปล่าวะ
ๆมึงเป็นคนบอกกูเองว่ามันอยู่ในป่าแต่มึงมันไม่ได้อยู่
<laughs> นิดเดียวเอง
ถูกแต่ไง
นิ้วเบี้ยวเฉย ปลาดอก เออ ไม่ใช่ปลาดอกเดี๋ยวปลาดาวกระจายมา ปึ๊บ โดน
โอ้ยซัน
เฮ้ย เก็บ อื้อหือ เก็บดอกผิด น่าจะเก็บฝั่งขวาก่อน เดี๋ยวนี้จิ้มไป
ดีดีเพื่อน
ปึ๊บ เดินเฉียงแล้วไง นี่ไง
เออกูเล่นดีสุดแล้ว
ได้ first blood มานะครับผม
ไม่เนี่ย
และจังหวะนี้แบตเราจะหมด
ยิงยิงยิงดิ ควายโอ๊ย
มาดูกันว่าเกมจะจบก่อนหรือแบตจะหมดก่อน
มึงดึงมาทำไมมัน
<laughs>
มึงบอกว่าอะไรมึงบอกว่าให้กู ดึง
ช่วยด้วย
เอาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับ
โอ้ยจะตายอ่ะ
<laughs>
Lips are like, um,
กูตายตก
whatever, I'll finish this later.
ตายเฉย
น่าจะโดนนะยีน่า
เฮ้ยไปช่วยเพื่อน
พี่กูกำลัง
ชืบ ลำไปปึ๊บ
กูดึงไปเลย
ปึ๊บปาดอก
ไม่โดน
โอเค เป๊ะครับผม
คือโคตรหนัก
Step first, thrust later.
มึงมึงกูจะตาย
ชิ้นแรกแล้วก็ออกเป็นแพลตินัมนะครับ เอาฟ้าเลยดีกว่า กีล่าตายอย่างนี้
มันเล่นโง่เกินอะ
อืม เก็บดอกพลาดนิด หน่อย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
กูบอกว่าอย่าแบนอาญาไม่ฟัง
เขาแบน
เขาแบน ใช่ ทีมนู้นแบนนะ อาญา จากที่อ่านแมปเนี่ย บอนนี่น่าจะมานะครับผม
มึงกูมีดูดแล้ว
มาจริงด้วยจ่าย skill สองไหม
ยาลำ
อ้าว จ่าย skill สองนี้ก็ปึ๊บ
อ๋อกูแล้วกูลืมตัว
โอเค เรียบร้อย เกือบ เกือบไม่เรียบร้อยแล้ว เราเกือบเรียบร้อยแทน เอ้ย ตายไหมเนี่ย โดฮิว
แต่แต่ไหนมึงบอกกูมา
ไม่ได้ฮิวนี่น่าจะตาย นิดเดียวเอง เกือบไปแล้ว พอเราได้แพลตินัมปุ๊บ เราก็ขึ้นไปทางด้านของ
มึง
Meridian of Troy นะครับผม
ไม่ต้องดึงอารมณ์นะ
กันเวทนะเนื่องจากตานี้เวทสามตัวนะ
ดอก
ไม่กันไม่ได้
เจอกันไหน
โอ้ยมึงดึงมามึงดึงมาเดี๋ยวเอาโจ๊กเกอร์เอาโจ๊กเกอร์
It's good to spend some time with lower folks.
มัน มันดูดกู
อืม
กูเชื่อแล้วว่าเล่นไม่เป็นจริง
Luck be with
ไม่โดนว่ะ จะเปิดอันติแบบนี้เราก็ลำแล้วกัน ว้าย โดนเตะ เสียบใช้แบตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแบตหมด เอ้า
Ah, relationships are such a bother.
เสียบแล้วหลุดเฉย โอเค เอ้า เอาแล้วไง ได้เวลาลุ้นระทึก <laughs>
Luck be with me.
มันไม่เข้าจริงๆเหรอ เอ้า
โอ้ย
มันไม่เข้าจริงๆเว้ย
โอ้ยมันล้างอ่ะอีสัตว์
เล่นก่อนแล้วกัน
โอ้ย
โดน ตายหนึ่ง
แล้วมึงก็พากูลงแรงอ่ะเฮียเวอร์
ปึ๊บ
มึง
ไม่โดนว่ะ
Step first, thrust later.
เราตึงเกินไง
หืมมุมจู้โคตรดีเลยยีน่า
กูเล่นไม่ลงเลย
มึง
มาไหม
Luck be with me.
โอ้โห โดนใบหรือเปล่า เมื่อกี้นี้เก็บดอกไม่โดนต่างหาก อ้าวโถ่เอ้ย
เล่นยังไงก็ได้
นิดเดียวน่าจะดักอยู่ตรงนี้แหละเบ้า
ยังไงก็ชนะเชื่อกู
ไปแล้วจ้า
เพราะมีคนแบกอีก
น่าจะคีร่าน่าจะมานะผม ไม่เข้าดีกว่า
โง่อะ
ไปและ แบตก็จะหมด
มึงไม่กล้าหรอกกูยอมใจคนเล็กแล้วก็ดูแมว
นี่คีร่าวิ่งมาแล้ว
จบ
คีร่าวิ่งแบบนี้ก็สวนเลยละกันปึ๊บ
ไปล่างไปล่างไปล่าง
ปึ๊บ ตายไหม เรา
Try not to bleed
ตายไหมตัวนี้จะตายไหม
shoot.
เออ
ว้า
มึงมาบนก่อน
ชาโก้น่ะ
เกือบแตกนะผม เสียงหมาบ้านใครวะ โอ้ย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 โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย
โอ้ยอยู่ในโลกกระบากหรออีดอก
<laughs> โอ้ย
Any ladies here that needs
รถแรงรถแรง เวลเขายังไม่ลงมานะ
เฮีย
แต่กันอีกสักเวฟก็น่าจะได้อยู่ วันนี้อยากตีป้อมละน้อง ทึบ
Be with
โอเคเลยเอเลนดอร์ <laughs> โอ้โดนขัดอีกแล้ว ว้ายเสียดาย
มึงมานี่ พึ่งนะอีดอกเดี๋ยวมันโดนชีนะ
มันคือทีมเวิร์กใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน
Three.
สามัคคีคือพังจะชัดเลยเราเนี่ย
เอ้ยขอโท
Fairest lady, thy lips are
ษ
รีดีกว่า
like, um, whatever, I'll finish this later.
ไปก่อนนะเพื่อน เราต้องรีบขึ้นบนน่ะ สวย
อ๋อ
โอ้ยอีตัวนี้ก็เอาไปเถอะ
เพื่อนเราลืมกัน เวฟนะผม
Step first, thrust later.
อีเนี่ย
เอ้า ตาย
Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่น่ายากหรอกมั้ง ตอนนี้สกอร์เราก็หกศูนย์สองแล้ว ลำไป
Luck be with me.
นะคะ
Ah. I wear a fedora, if they haven't
ไปไหนกันวะ โอ้
Lane
บ้านเราน่าจะเปิงเยอะน่าดูเลย
มีแก้กูยังไม่ได้ทำหู
แต่ของเราก็ยังไม่ค่อยมี ยังไม่ค่อยอยากจะไปเล่นใกล้ๆอารัมนะ
มือกู จบเกมกูโดนแน่เลยอ่ะ
ถ้าเกิดเล่นใกล้ๆอารัมน่าจะสวย
บอก
ต้องทำให้เขาจับคนอื่นก่อนอ่ะ ไม่มาวะ
Such a bother.
โดน
เห็นโผล่ในแว็บ
First, thrust later.
เอ้ยโผล่ในแมปแวบๆหน้าผม พยายามมองแบบแมปบ่อยๆนะ ลิ้นพัน
เอาใหม่ตาหน้าแก้ตัวใหม่
จริงครับ จริงครับแก้ตัวใหม่ครับ
โอ้โห แก้ตัวอยู่เหรอ
<laughs>
พอจะลากเส้นทำไม
เรายังไม่ได้เปิดหน้าสกอร์เลยนะว่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดตอนตายตัวแรกนะ เรามาลุ้นกันดีกว่า
วี
ไปแล้วจ้า เลนบนกำลัง เอ้ย เลนกลางกำลังขึ้นมาหาเรานะ ถ้ามองจาก minimap เมื่อกี้นี้ ไปละ โอ้ โดนดัก ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยมึงไปดึงหนีมึงโง่อะ
โอ้มันเอาจริง โอ้ย
มันดูดไม่โดนอ่ะ
อันติสิบสองวิ
ชิบหายละอีแก
ชิบหายจริงครับ
It's good to spend some time with lower folks.
อันนี้ชิบหายจริง
มึงกูทำอะไรไม่ได้เลย
ถึงไหมเนี่ย
โอ๊ย
skill สอง
อีสัตว์
skill สองแล้วปุ๊บ ulti ไปเลยละกันนะ
Be with me.
เอ้า ดอกกองกัน โอ้โหเขามี ulti ด้วยปาดอกไป โอ้โห โดน creep เขาร้อง โดน creep เฉยเลย ไม่นะ โอ้โห จบข่าวพระราชสำนักครับไปปล่อยไป ไม่ใช่ปล่อยไป เอาไม่ได้นะ เอาแล้วอยู่ดีแบตก็เข้า
Thrusts later. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เกเร ออกดาบเบนิเชอร์นะผมเวลาโดนจับมาจะได้ไม่ตายนะ ละมั้งนะ <laughs> รอเขาไป ulti ก่อน เดี๋ยวโดนขัด ulti เอาจะซวยนะ รับๆไปเถอะ damage อะ
เนี่ย
Bad form, my friend.
กูถ่ายละ
โอ้เขาเขาไม่ได้โฟกัสเรานะเขาโฟกัสอยู่ที่ตรงเขาอ้าวโถ่เอ๋ย
Ah. Step first,
เอาดอกบิกู
later.
ไม่เออถอยก่อนดิ
เอาก็อยู่ข้างหลังมึงไหมอีดอกก็หน้าปะเนี่ย
ออบจง object เราได้บ้างไหมเนี่ย ได้อยู่มั้งลำไม่ ได้วะเอ้า
Luck be with me.
กวนตีน
โอ้ยเนาะ
Any ladies here that need saving? Step
เข้าดาไปแล้ว
thrusts later.
อ้ายโดน
เอเลนดอร์น่าจะเอา object ดีอยู่มั้งเนี่ย
ได้
โอ้ย
เกมเลยไม่ตามมาก
Enemy onslaught.
ถอยก่อนดีกว่า
Ah, relationships are such a bother.
อ้าวมาได้ object สักตัวเลยนี่หว่า <laughs> นี่อ่ะศูนย์ศูนย์
มึงไม่น่าเล่นแจ็คเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มึงหรือเปล่าเป็นคนมาให้กูเล่น
แกรกตายไปครึ่งโหลเลย
เป็น
Fairest lady, thy lips are like, um... Whatever, we'll finish this later.
อยากจับเราอ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่มีเพื่อนมาด้วยก็ให้เขาจับไปนะ ต้องชิ่งว่ะ โอ้โหโอ้โหทุก skill สาดใส่ผม
ใจเย็นใจเย็น
เกือบตุยครับ
อีโจ๊กเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงให้ไส้แตกเลยไอ้เหี้ย
เห็นสเกลแก๊กแล้ว พอท้อไงไม่รู้ <laughs>
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ไม่ ดึงไม่โดน
แต่ไวโอเลตมันก็ค่อนข้างแพ้โจ๊กเกอร์นะ
กูแรงสุดชีวิต
Defeated.
ตอนนี้มีทั้งโจ๊กทั้งบอนนี่ทำไมหยิบเอเลนดอร์มาวะหืมติดแงกไม่เป็นไรแต่ติดโดนอยู่โอ้ต้องบิดว่ะ อย่านะอย่านะอย่า
เอลนอร์เป็นเพื่อน
ก็เกิดดีกว่า
เอ้าตกใจหมดไม่ค่อยมันก่อนไหนวะ
รีบออกนะครับ เผื่อโดนจับแล้วแบบตายเราจะได้แบบสวนได้อะไรอย่างนี้
อีสัตว์
เพราะฝั่งเขาก็มีแต่ตัวเบิร์ดเบิร์ดนะ
ขอให้กูถอย
ถ้า skill หมดแล้วเรามีโอกาสได้รำอยู่ นิดนึง
โอ้ยแค่นี้มึงไม่โดนเลย
Wow.
ไม่เคยเล่นระยะข้าง
โจ๊กเกอร์มานี่นะ flicker วะ
ข้างล่างอ่ะ
โอ้โหแล้วเขา ulti ตายไหมเนี่ยเรา
Bleed on my shoes. Step first, thrust later.
ไอเทมใหม่ปึ๊บแล้วลดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
ดูดหมดเนี่ย
เป็น ไม่ใช่ไม่เป็นไรเป็น ตายไปแล้วหนึ่งตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งครับแกรกเราไม่เป็นไรนะสู้ๆครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะตาเนี้ย <laughs> เขาไม่ใช่เมนโลมนะผมก็พอเข้าใจได้อยู่ แต่ตายเยอะเนาะ อืม มีเรนดอร์เนี่ยสกอร์ดีอยู่
กูดึงมาทำไม
นี่ขนาดเจอตัวแพ้ทางเยอะเนี่ย ศูนย์เก้าละ
มึงอยากไป
<laughs> ไม่หรอกเขาเป็นตำแหน่งโรมมิ่งตายเยอะไม่แปลกนะ
กูไม่ได้แจก
ไม่ได้แจก ใช่ใช่ไม่ได้แจกเขาเรียกว่าตาย
Ming Chong Horan Ewing.
ก็อย่าพานกูสิ
เพื่อหน้าที่ครับ <laughs>
ตั้งมาให้กูเป็นเมดสิ
เออ ตามนั้น แต่ถ้าเกิดหนักจริงๆตอนนี้อาจจะเล่นกับผมแค่ตาเดียวนะ
อุ้ยมึงกูหิวข้าวแล้วขี้เกียจเต้น
ไม่ไหวแล้ว
Two.
ไม่โดนเฉยอันติเลยละ กัน
Need to spend some time with
ลำ
folks.
เออ
You have defeated an enemy.
สิบตายหนึ่งวะ เอาเรื่องนะผม
Luck be with me.
นัวปะ
Step first, thrust later.
โอ้มันรู้ได้ไงวะ
อย่างว่าแหละ เอา object ยาก
Luck be with me.
ยาก ยากมั้ง
โรยคิดดู
เออ มาสิ
I'd wear a fedora if I hadn't invented them yet.
Attack Slayer แต่ ไม่มีใครช่วยเรนดอร์เลย ไปบนหมดแล้ว โอ้โหอลัมมาเห็นอีก
Watch me.
เอาโดนขัดอันติ
Step first.
An ally has been defeated.
โอ้ ของใหม่ก็ไม่น่าช่วยอะไรวะ
ได้ปะเนี่ยกูว่าไม่ ได้ชัวร์
Luck be with me.
อือหือ
Enemy double kill.
Touche.
ดูดผิดทางใช่ไหมนั่นน่ะ
ถอยก่อน
ไม่ทันแล้ว
แตก
อยู่ในวง
มารอลุ้นสองตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผิดด้าน
อะไรอะ โอเค สวย
An enemy has been defeated.
ซียูเริ่มแรงแล้วนะ เหลือธนูฟ้าปะ
ไม่ใช่ ยู เอ นี่หว่า
ไม่สิ
อ๋อ ไวโอกับแกร็ก
เออธนูฟ้า
ดูผิดเมื่อกี้นี้
With whom do I have a date today?
เอา อันนี้เอาไม่หยุดเลย
จริงจริงเราก็ปิ้งเหมือนกันช้ามากดูดิตายไปเก้าละ
อย่าไปคิดมากนะ แค่เก้าตัวเอง
อีฟ
Your tower has been destroyed.
ว่ามันมานี่ว่ามันมานี่
บึ้ม สวย
ตายคู่เลย
อ้าวแหลกนี่หว่า
Ally has been defeated.
มึงอย่าไปคนเดียวเดี๋ยวตาย
ยังไม่อยากเล่นเลยจะได้ก่อเกิดก่อน
งอมมึงดูเลือดกูหนาขนาดนี้กูจะอะไรไปตาย
มึง
เกมนี้เรื่องตึงเครียดแล้วเนี่ย late game ผมเล่นยากอะดิ
มึงหายมันรอกู
ไม่เจอเลนดอร์แล้วหน่อย
Ah,
เตง
เอ้า
กลับก่อน
relationships are such a bother.
Enemy onslaught.
ไปอย่าไป
เอาไงดีล่ะ เฮ้ย
อยู่
ทำอะไรอย่างนั้นนะ
Been defeated.
มาถอยเถอะ
Fairest lady, thy lips are like,
ขอร้อง
เอ้ายัง
um,
มึงช่วยเพื่อนดี
ไม่จับด้วย
whatever.
ตายไหมเนี่ย
ช่วยอะไรเรา
ไม่มึง
อันติไป
มึงถอยมาก่อน
ลำวะผมแต่โดนตัด
Be with me.
มาก่อนนั่นน่ะ
เลือดอยู่นะ อุ้ยไหวปะ
First, thrust.
อยากช่วยอ่ะ
โอ้อะ
มึงกูรู้สึกผิด
มึงเข้า
มาก
ออกอะไรต่อดีวะ
ก่อนเข้ามาก่อน
เอาฟอสเคปไปก่อนแล้วกัน อีกชิ้นหนึ่งชั่งใจไม่ถูกเลย หรือว่าเราจะเอาเป็น
มึงอยู่กลางเดี๋ยวกูนี้เอง
ล็อกชิลดีแล้วออกเป็น
โอ้ยยิงผิดอีกละไอ้เหี้ยเลย
ล็อกชิลอ่ะ ก็น่าจะ work นะ แต่เราออก item ใหม่มาแล้วเสียของอะดิ เอาไปชิลออฟลอสไปแทนละกัน
โอ้ยมันเอานี่
ดักตัวแรกเคลียร์ได้เพื่อนไม่ต้องไปซีเรียส
รำคาญ
มึงอ่ะต้องชวนกูเล่นดึกๆกูเล่นตอนเนี้ยกูหิว
อืมอย่างนี้นี่เอง
เหี้ยไม่โดน
Min Chong Horan Ewing.
เออกูก็หิวกูไม่ลงอ่ะ
ว้า
ต้องรอให้อารามจับก่อนแล้วเราค่อยเข้า
คือมึงฟาร์มมังกรจนแบบ
อันนี้ผมขอตึงเครียดแป๊บนึงนะครับ
Let the dance begin.
เริ่มไม่ใช่ละ <laughs> สวนไม่ได้จริงๆหรอวะ
จนแบบผู้แพ้ได้ไงไอ้เหี้ย
สวนยากอะลมเรา
อีอารัมไอ้เหี้ย
ไม่ค่อย work
Shut down. An ally has been
เข้าป่าแล้วมึงถอย
flicker วะ
defeated.
เนี่ยมาตีดาก่อน
Enemy onslaught.
ช่วยด้วย
บอกว่าให้ถอยไม่ถอย
Thrust later. Luck be with me.
มึงเน็ตกูปิง
สวย เคลียร์ได้ไวอย่างนี้ก็สวยครับไม่ต้องไป trade มาก
โยนมาหาพ่อ
เน็ต
Any ladies here that need
เหี้ย
เนี่ยมัน
saving?
เฮ้ยอารัมตายอย่างนี้
ไอ้ควายโยนมาทำเหี้ยอะไร
ถ้ามีคีปอยู่ใกล้ๆนี้นะ แปะมาสวยไม่มีตัวขัด ulti แล้วล่ะ ปึ๊บ ulti มา
You have defeated
ไม่น่าทันนะ
ไอ้เหี้ยอะไรมันอยู่
Your tower has
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรมันอยู่นั้นมาไอ้บอนนี่ปะ
ไอ้บอนนี่เฮียอะไรผู้หญิง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอเคลียร์กลางอีก wave นะครับผม
Ah, relationships are such a
ลิ้นพันเฉย
เหรอวะ
bother.
เออ
Step first, thrust later.
ไม่หรอก มา
ผมก็ลำปล่อยนิ้วบ้างไม่ปล่อยบ้างนะ
ตายให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ผม คือพวกลำได้สองแบบ
Thrust later.
แล้วมันไม่รู้สิแล้วแต่
อีหน้าอีกระจอก
Fairest lady, thy lips are like.
กู กลัวละ
ว่าจะลำยังไงด้วยไม่ได้ว่าเก็บดอกผิด
ของ
มาให้หมดอ่ะ
ไม่โดนด้วยถอยดีกว่า
ได้หมดอ่ะ
อารัมเกิดละ ถอยนะเลนล่าง
ไปทำไมนั่นนั่นน่ะกู
คลีปจะเข้า เอเลนดอร์น่าจะไปเคลียร์ละ
ไอ้สัตว์
เลนบนเวฟก็มา
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
นี่แต่เหมือน ว่าเพื่อนจะไฟ
วายมาทำเหี้ยอะไร
ไฟจริง อารัมฟิกอย่างนั้นอารัมมันจับแน่รีบเดินไปดีกว่า
มาฆ่ามึงไง
มึงช่วยด้วย มึงกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ่า จับจริงด้วยจับผมเนี่ย
ก่อนไอ้สัตว์
เก็บดอกไม่โดนวะ
An enemy has been defeated.
ยังแบบนึง
Step first, thrust.
สวย
Down.
นี่
รีบขึ้นไปกันป้อมบนนะผมเราปล่อยคีบบนมาเมื่อกี้นี้
Luck be with me. Let the dance begin.
กูเกลียดชิบหายตัวเหี้ยอะไรไม่รู้นะอีหมาไม่รู้
เกมตึงจัดเลย
Any ladies here that need saving?
สุ่มเช็ดโลกมันก็นัวจังเลย
มึงกูเข้า
An
แต่ละตา
ไม่ทัน
defeated.
เอาไม่มีนะ
กูก็ไม่อยากเล่นละ
Step first, thrust later.
อีแก๊กนี่กูจะแบนตลอดชีวิตอีดอก
ตายหนึ่ง หลังจะเข้าเหรอ
Team has destroyed a tower.
น่าจะบิดนะ มองโดยรวมแล้วตอนนี้ชนะได้อยู่ครับถ้าเพื่อนเราเอาดาร์ก
จริงอ่ะ
อีคิว
จริงอ่ะ
กูไม่ได้คุยกับมึงตั้งนานมึงรู้ปะกูไปตัดผมมา
ตัดผมอะไร
ฮะ
ตัดตรงอะไร
Ah, relationships are such a bother.
ตัดวูฟคัทอี เหี้ยเปิดสั้นอะ
อืม
มาหาพ่อมึงอ่ะ
อารัมเดินไปแล้ววะถ้าอารัมจับเราค่อยเข้านะ
หาพ่อมึงนั่นแหละอีดอก
สวยอ้าวโดนล็อกขางั้นอ้าวเรียบร้อยจับไปแล้วจับไปแล้ว
ได้
ลำไหมครับเอ้ยเดี๋ยวหายไปแล้ววะ
โง่ตายไปเหี้ย
อ้าว
บอนนี่มึงมานี่อีสัตว์กูฆ่ามึงเอง
โจ๊กเกอร์ยิงเราตายเองโดนกอสะท้อน น่าจะจบเกมแล้วนะครับ
เรา
เกมนี้ ไม่ค่อยได้ลำเลย ช็อตโชว์ไม่ค่อยมีนะครับผมมีแต่แบบเก็บ
มีอะไรถามจริงละมาจะช่วย
นิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้คิวมา
โออีหน้ามา
ออกเป็นกอเกิดนะผมแล้วก็เซตเคียวไว้ดีกว่า
ช่วยด้วยค่ะ
Luck be with me.
ยังไม่โดน
Wow.
มันจะจบไม่ได้เพราะอย่างเงี้ยแหละเพื่อนเราตาย
มันหนีไฟอ่ะจึงไม่โดน
An enemy has been defeated.
ไม่นั่น มีคนเก่งตั้งเยอะ
เอาป้อมนี้ได้ก็ถอยดีกว่า
Any ladies here that needs...
แต่น่าจะได้ กลางด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหมันแข็ง
เออ
อืม
อุ้ย
You have bad form, my friend.
Your team has destroyed a tower.
วาสนา
Your team has destroyed a
วาสนาฟอร์เรนวาซา เสี่ยงว่ะ ไปดีกว่า
ได้ปะเนี่ยอีสัตว์ตุยหาตายหากันหมด
อ๋อแกร็กเอาฮิวมาด้วย
An ally has been defeated.
เขากลับกันก็กลับด้วย
พอพอพอแบบควร
Ah, relationships are such a bother.
กูขายรองเท้าฟรีแม่งเลยสัตว์
สามทางก็มีโอกาสชนะเยอะนะตานี้เพราะ
มึงแป๊บนึงนะ
late game creep ก็จะถึกขึ้นเรื่อยๆ
ทำไม
กูจะแกะต้มจืดกินข้าว
Fairest lady.
เดี๋ยวลงไปเคลียร์ล่างก่อนดีกว่า
โอ้ยละล่างอ่ะ
Fairest lady, thine lips are like, um,
อืม
ล่างนี่ก็
whatever, I'll finish this later.
หวังว่าเพื่อนจะยังไม่บวกกันนะ แก๊กไม่อยู่อ่ะ
Three!
ทุกคนคือเราหัวร้อนอ่ะ
Ah.
อ่าโดนดัก
กูว่า
Wow.
เฮ้ยแต่ได้ยีน่ามาอย่างนี้ก็สวยนะ จับ โอเค
Ally has been defeated.
โอ้ยมึง
Here we go.
มี flicker เพื่อตาม แต่น่าจะตามไม่ถึง
My shoes. Step first, thrust later.
แต่ถ้าโดดเข้ามาก็ตายดีครับ จิ้มไปดิ
ได้ปะ
เขามีก่อเกิดนะ จิ้มไป จิ้มไป
แต่ว่ามีคนแบกเราอยู่
Step first, thrust later.
เฮ้ย ฮะ
ฟอร์เรนอ่ะต้องแบก
You have bad form, my friend.
What the fuck <laughs> เมื่อกี้เคยเห็นแก๊กดึงไหม
คือตึงสุดก็ต้องแบกวะ
Luck
เออ ตึงสุดก็ต้องแบกก็ถูกครับ
มึงเอา ซอยเร็วๆซอยป้อม
เรียบร้อย
Thrust later.
น่าจะตายปะ
ไอ้ชนะอยู่ทุกคนคือแบก
ขายของไม่ทัน
พอ
เมื่อกี้ผมมีเคียวอยู่นะ
พอ กูจะแบนแก๊กตลอด
กดซื้อเคียวไว้ล่วงหน้าอยู่
เลิกที่กูจับนะกูจะไม่ฝึกด้วย เล่นก็ยาก
จ้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
มาเนี่ย
กดแชร์ กดติดตามให้ R9U ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เล่นเล่นเล่นมาตลอด
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวจะบอก